สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบุญรวีตีข่าว ก็ต่อเนื่องมาจากช่วงเช้ารายการข่าวทะลุไมค์ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายก็ว่ากันถึงเรื่องของรายการบุญรวีตีข่าวที่กำลังถกเถียงกันมากก็คือเรื่องของยุทธเขาเนี่ยจะอยู่สักกี่ปีกี่เดือนกี่วันและก็ในวันที่ 24 สิงหานี่ครบ 8 ปีแล้วตามที่หลายคนเข้าใจกันครบ 8 ปี 24 สิงหาจะเก็บกระเป๋า กลับไปค่ายทหารหรือเปล่า นะจะเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อยัดใส่กระเป๋า กลับค่ายทหารหรือเปล่าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องที่คนกำลังคิดกันแต่ตัวเองเจ้าตัวหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือคนที่เป็นแฟนคลับของยุทธเองเนี่ย เขาก็บอกว่า8 ปี 24 สิงหานี่ก็จริง จะต้องเป็นต่อ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เหมือนกับดาวเทียมยี่ห้อหนึ่งบอกชัดล้านเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมมีความจำเป็น ต้องทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องทำให้มีพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องหมดจนทั้งประเทศต้องจนทั้งประเทศต้องหมดจนทั้งประเทศ รอกินดินกินทรายก็แล้วกัน ทีนี้ เรื่องราวมันเป็นยังไง มันมีอยู่อันหนึ่งครับท่านผู้ชม ซึ่ง ฝ่ายกฎหมายของรัฐสภา เขาได้ทำการวิเคราะห์เรื่องของประยุทธ์เนี่ย ว่าครบ8 ปีวันไหนอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจยังไม่มีใครร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันยังเหลือเวลาอยู่เดือนนี้เดือนพฤษภาคมมิถุนากรกฎาเหลืออีก2 เดือนกว่า ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาก็จะมีมือดีไปร้อง แต่สถานะประยุทธ์8 ปีเนี่ย ถ้ามีคนไปร้องเนี่ยมันจะ ลุ้นให้พ้นบ่วงของศาลรัฐธรรมนูญ อีกหรือไม่3 คดีนี่พ้นแล้วนี่คดีที่4ครับ คดีที่4ว่าประยุทธ์จะอยู่ได้ อีกถึงวันไหนอะไรยังไง มันก็กลายเป็นประเด็นสำคัญอีกครั้งหนึ่งเมื่อทีมกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎร ตอบคำถามที่ค้างคาใจของพวกสสทั้งหลาย ว่าการอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกเนี่ย จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ตรงนี้สำคัญจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ครบ8 ปีเมื่อไหร่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 258 วรรค 4 เนี่ย มันบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มันบอกว่าอย่างนี้ มันบอกว่านายกรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วไม่เกิน8 ปี ส่วนอีกประเด็นหนึ่งรัฐธรรมนูญประกาศใช้เมื่อไหร่ครับเมื่อ 6 เมษายน 2560 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบ8 ปี ก็เมื่อวันไหนครับ จะครบ8ปี ก็จะเป็นวันที่6คือวันที่6เมษายนเนี่ย ประกาศใช้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ และจะครบ8ปีในวันที่5เมษายน2568นู่นนะ จะครบ8ปี5เมษายน2568หรือไม่อะไรอย่างไร หรือไม่อะไรอย่างไงนี่ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทน เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี2560เนี่ยมาตรา264กำหนดให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อน วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญต่อเนื่องแบบไร้รอยต่อหรือไม่ ผลสรุปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผลสรุปอย่างนี้ ผลสรุป ของฝ่าย กฎหมายของสภาเขาตอบ2ข้อเท่านั้นเอง คือ 1 วาระของพลเอกประยุทธ์ เริ่มนับตั้งแต่ 9 มิถุนาปี 62 ซึ่งเป็นวันโปรดเกล้าให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นต้นไป เพราะการกำหนดเงื่อนไข หมายความว่ายังไง เพราะการกำหนดเงื่อนไขเนี่ย มันอย่างนี้ครับ การกำหนดเงื่อนไข แบบว่า ให้นายกดำรงตำแหน่งรวมแล้วเกิน8ปีไม่ได้นี่เงื่อนไขอย่างนั้น มันเป็นเงื่อนไขการจำกัดสิทธิบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายก เป็นการบัญญัติกฎหมายในทางที่เป็นโทษ จะนำมาบังคับใช้ย้อนหลังในทางที่เป็นโทษไม่ได้การกำหนดเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญให้ผลย้อนหลังใช้บังคับกับการที่กระทำให้เกิดขึ้นก่อนวันที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ย่อมขัดกับหลักกฎหมาย ฟังให้ดี นี่ข้อแรกที่ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเขาวิเคราะห์มา ส่วนอันที่สอง มาตรา 264 เป็นการปฏิบัติหน้าที่แทนครม.ตามบทหลักของรัฐธรรมนูญปี 2560 เพียงชั่วเวลาหนึ่ง และต้องพ้นจากหน้าที่ภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 เข้าปฏิบัติหน้าที่ หากรัฐธรรมนูญมีเจตนาให้นับระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ของนายก หมายความว่า ถ้ารัฐธรรมนูญได้กำหนดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ได้กำหนดอย่างนั้น ก็คือหมายความว่า ภายหลังที่คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 60 เข้าปฏิบัติหน้าที่ รัฐธรรมนูญมีเจตนารมณ์ ให้นับระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ของนายกประยุทธ์เนี่ยในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ก่อนหน้านี้จะต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญให้ชัดเจน ว่าให้นับระยะเวลาดังกล่าวรวมเป็นระยะเวลาดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ด้วย ฉะนั้น พลเอกประยุทธ์จะครบ4ปี ก็คือปี 2570 นี่ 2570 นี่เป็น หลักกฎหมายที่ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเขาให้ความเห็น ของฝ่ายกฎหมายสภาเนี่ยเขาก็ทำเรื่องสรุปถึงในชวนหลีกภัย ก็กลายเป็นตำบลกระสุนตกมาครั้งหนึ่งแล้ว ไอ้พรรคฝ่ายค้านก็มองว่าเฮ้ย เรื่องพวกนี้ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของสภา มันเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญมากกว่าที่จะวินิจฉัย เพราะว่าตามแผนการเนี่ย ฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะยื่นท่านผู้ชม ฝ่ายค้านเขาจะยื่นแน่นอนให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ฉะนั้นเมื่อฝ่ายค้านเขาจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย ก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญเพราะ ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนเนี่ย ไม่มีหน้าที่ตรงนี้นี่ฝ่ายค้านเขาว่างี้นะ ทีนี้ถ้ามาฟังคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างอาจารย์อุดมเนี่ย ก็เป็นหนึ่ง ในกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ อาจารย์อุดมเขาก็ให้ความเห็นนะครับท่านผู้ชม ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า ผู้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยเรียกไปให้ข้อมูลเนี่ย คำร้องที่รัฐสภามีมติยื่นให้ตีความปัญหารัฐธรรมนูญหลายครั้งเนี่ยอย่างเช่นวาระนายก8ปีพลเอกประยุทธ์ก็บอกสถานะความเป็นนายกของประยุทธ์หลังรัฐประหารกับประยุทธ์2หลัง เลือกตั้งเนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญคนละฉบับ มาจากรัฐธรรมนูญคนละฉบับแม้พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่อเนื่องแบบไร้รอยต่อแต่เป็นรัฐธรรมนูญคนละฉบับอันนั้นมันชั่วคราวแต่นี่ปี60นะคนละรัฐธรรมนูญจะเป็นนายกแบบไหน ก็ไปคิดเอา ทีนี้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะจบที่ไหนครับ มันก็ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ มันต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันจะต้องมีมือดีเนี่ย ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอีกแน่นอน ให้ศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ตัดสิน ให้หน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญคือมีหน้าที่วินิจฉัยว่างั้นเถอะจะต้องวินิจฉัยออกมา ตกลงเอาไงกันแน่กับเรื่องของประยุทธ์ตกลงเอาไงกันแน่กับเรื่องของประยุทธ์ ฉะนั้นเราต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างให้ชัด แต่วงในเขาบอกว่าเรื่องนี้มันชัด 1,000,000%แล้วไง8 ปีมันจะครบ24 สิงหาใช่ไหมครับ นะแล้วประยุทธ์จะเป็นต่อประยุทธ์เองก็รู้ว่าตัวเองจะได้ต้องได้เป็นต่อแน่นอน นะอาจจะมีเส้นสนกลในอะไรต่างๆนี่ผมไม่ทราบ แต่เขามีความนึกความคิดเขามีความคิดแม้แต่คนใกล้ชิดที่ปรึกษาหรือฝ่ายใกล้ชิดทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์เขาบอกว่า ชัด 1,000,000%ที่ประยุทธ์จะอยู่ต่อถึงปี 2570 เพราะรัฐธรรมนูญมันคนละฉบับ เปรียบไปนายกมันคนละคน คนแรกยึดอำนาจมาคนที่สอง มาจากการเลือกตั้ง ประเทศไทยนี่มัน ถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้มันจะมีเรื่องศรีธนญชัยได้ไงวะเนี่ยใช่ไหม มันก็มีนิทานเรื่องศรีธนญชัยก็เอาศรีธนญชัยมาเป็นแบบอย่างนะมาเป็นต้นเขาเรียกอะไรล่ะ มาเป็นสารตั้งต้นในการ สร้างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับทั่วไปมันเป็นสารตั้งต้นก็ต้องคิดอย่างศรีธนญชัยก็ได้ นะหรือจะไม่คิดอย่างศรีธนญชัยเอาไปคิดกันเองก็แล้วกันนะคิดมากแล้วปวดหัวท่านผู้ชม เอาเรื่องนี้ดีกว่ามันไม่ปวดหัวคือเรื่องของ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกนี่ตำราเล่มนี้ นะเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน เพราะอย่างน้อยไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มันเป็นสารจากธรรมชาติ ที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปังสกัดจากยีสต์ขนมปัง มันเป็นสารธรรมชาติ มันเป็นสารธรรมชาติเขาเรียกว่าเราต้องเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก แพทย์ทางเลือกเพราะเราฉีดวัคซีนนี่ก็คือเคมี ฉีดแล้วเข็ม2มันหมด มันหมดก็ต่อเข็ม3เพราะภูมิต้านทานไม่มีก็ต่อเข็ม3เข็ม4เข็ม5เรื่อยไปมันก็ฉีดไม่มีวันสิ้นสุดแต่ถ้าท่านรับประทานเบต้ากลูแคนวันละ2เม็ด3เม็ด2เม็ด3เม็ดมันก็จะต่อไปเรื่อยๆ ทำให้ภูมิต้านทานเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เกิดขึ้นกับตัวเราเองและครอบครัว ที่เราดูแลอยู่ฉะนั้นผมถึงบอกว่าพอมีกินมีได้ก็สั่งซื้อกันเบต้ากลูแคน นะเพราะผลงานวิจัยของมหาลัยหลายแห่งยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคน มันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง ซึ่งแบบชนิดเข้มข้นที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันสั่งเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย ก็ได้รับความนิยมมากมายจากพี่น้องประชาชน ที่สั่งซื้อกันและยิ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษครับโปรโมชั่นพิเศษ ก็คือซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ของศูนย์สุขภาพเบต้าวันอันนี้ชัดเจนครับ ชัดเจนและก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย นะทำให้พี่น้องประชาชนสนใจสั่งซื้อ ทีนี้ไอ้เบต้ากลูแคนจากตำราเล่มนี้ มันบอกว่ายังไงในหน้าที่221ครับท่านผู้ชม โรคที่ประสบผลจากการค้นคว้าโดยสรุปละย่อดังนี้ นะมันเป็นชื่อโรคข้างล่างครับ อย่างเช่นระงับการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ทำหน้าที่ยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ต่อต้านอนุมูลอิสระโรคแอนแทรกโรคข้ออักเสบ โรคไขมันอุดตันในหลอดเลือดควบคุมไขมันคอเลสเตอรอล อาการอ่อนเพลียเรื้อรังโรคหลอดเลือดหัวใจควบคุมเบาหวานและน้ำตาลนี่ในหน้า221 ในหน้าที่222ของตำราเล่มนี้ครับตำราเล่มนี้ชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ในหน้า222บอกว่าโรคที่เบต้ากลูแคน นะช่วยท่านได้ นะมันไปเพิ่มภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเสื่อมสภาพในผู้สูงอายุมันก็ไปเพิ่ม การติดเชื้อช่วยได้โรคจากเชื้อปรสิต โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่กำลังฮิตติดลมบนในเวลานี้ มันสามารถช่วยท่านได้โรคหวัดโรคเบาหวานโรคเครียดโรคอะไรก็แล้วแต่ คือมันมีเซลล์เพชฌฆาตครับ มันสร้างเซลล์เพชฌฆาตโดยธรรมชาติเมื่อมันสร้างโดยธรรมชาติอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด มันฆ่าทิ้งหมด นะนอกจากมันสร้างภูมิต้านทานแล้วมันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาตที่เขาเรียกว่า macrophage เนี่ย นะ สร้างเซลล์เพชฌฆาตแล้วมันจะลอยไปตามเส้นเลือดในร่างกายนะเมื่อเห็นอะไรแปลกปลอมมันจะเปลือดเข้าไปเลยฆ่าทิ้งหมดนี่คือการทำงานย่อๆที่ผมอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้าน นะจากตำราเล่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่ผมอ่านหลายเที่ยวแล้ว นะอ่านหลายเที่ยวแล้วซึ่งมันได้ประโยชน์ครับท่านผู้ชมตอนนี้มีโปรพิเศษหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างท่านโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้สั่งซื้อได้แอดไลน์เข้ามาได้ทั้ง2เบอร์ตอนนี้ทั้ง2หมายเลขครับ วันนี้ให้ความกระจ่างระดับหนึ่ง ในรายการบุญรวีตีข่าวคือครบ8ปี24สิงหาคม 2565ที่จะถึงนี้ของประยุทธ์จันทร์โอชาคือนั่งเป็นนายกมา8ปี นะแต่ฝ่ายกฎหมายของสภาว่ามันต้องแยกรัฐธรรมนูญมันรัฐธรรมนูญ2ฉบับฉบับหลังเนี่ย ยังไม่ถึง8ปีมันไปครบ8ปี2570นี่ชัดไหมชัดล้านเปอร์เซ็นต์นะ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตามดูความชัดๆกันเมื่อมีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญครับท่านผู้ชม เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่บุญรวีตีข่าวครับสวัสดีครับ